สบายดีและสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆหมดสุผู้สุคนครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับผมสายลมคนเก่าคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือหล่อขึ้นกว่าเก่า <laughs> มื้อนี้มีโอกาสได้มาวัดบางบอนครับ พอดีผมมาช่วยงานเจ้านายครับ อยู่วัดบางบอนนี่ครับ ผมก็เลยสิถือโอกาสนี้แหละครับ ไปไหว้หลวงพ่อเกสรและพระปางไสยาสน์ครับผม ซึ่งเป็นองค์พระที่อยู่คู่กับวัดบางบอนนี้มาโดนนานแล้วครับผม ซึ่งคนบางบอนให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสมากๆเลยครับ ว่ากันว่าหลวงพ่อเกสรนี่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม อธิษฐานหยังกะเกือบจะได้ทั้งหมดครับผม มื้อนี้ผมก็ได้มากราบไหว้ขอพรครับ มาผมสิพาเพื่อนๆพี่ๆมาเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อครับเด้อ แล้วจั่งเข้าไปไหว้หลวงพ่อเกสรกับพระปางไสยาสน์นำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือวิวด้านหน้าวัดครับ ผมยืนอยู่บนสะพานครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในวัดบางบอนแล้วครับ อ่า ผมสิไป อ่า บูชาเอาธูปเทียนดอกไม้แล้วก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อเกสรกันเลยครับ นี่ครับ นี่คือองค์หลวงพ่อเกสรครับ ผมก็สิเข้ามากราบไหว้ขอพรนำเพิ่นครับ หลังจากไหว้หลวงพ่อเกสรเสร็จแล้ว ผมก็ได้มาไหว้ อ่า พระปางไสยาสน์ต่อเลยครับผม เพื่อขอพรนำเพิ่นครับ บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งโบสถ์ครับผม ไปเบิ่งความสวยงามของโบสถ์ครับผม ซึ่งผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วครับโบสถ์แต่ว่าถ่ายบ่หลายครับ คราวนี้ผมสิถ่ายให้มัน อ่ายาวๆจักหน่อยครับ เพื่อเพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งกันยาวๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ด้านนี้คือด้านหน้าของโบสถ์เด้อครับ ด้านหน้าของโบสถ์ครับ อ่า ประตูสวยสดงดงามครับ ลาย โอ้โฮ สวยงามมากๆเลยครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้านหลังของโบสถ์ครับ ความสวยสดงดงามนี่บ่ต้องบรรยายเลยครับ สวยงามครับ เพ เพดานก็เป็นพรมสีแดงครับ สวยงามอีหลีครับ ส่วนนี้ก็เป็นลานจอดรถครับผม กว้างครับผม กว้างใหญ่ดีครับ แล้วก็เป็นศาลาครับ เป็นศาลาก็หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คือศาลาริมน้ำครับผม นี่คือไฮไลต์ครับ บ่อนที่ผมมักครับผม มันอยู่ติดกับคลองน้ำเลยครับ ครับผม อันนี้ก็มีสะพานงามครับผม อ่า ข้ามไปหาชุมชนอีกฝั่งหนึ่งครับผม พอเราขึ้นไปยืนอยู่บนสะพานครับ และมองวิวไปตามสองฝั่งคลอง ด้านซ้ายด้านขวาครับ โอ้ สวยงามมากๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ อ่า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอพรจากหลวงพ่อเกสรและพระปางไสยาสน์ ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองตัวผมและเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนทุกๆท่านขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ